สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องรถไถมือสอง BY สตางค์นะคะ วันนี้นะคะจะพามาอัปเดตนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สอง เมษายนนะคะ จะมาอัปเดตรถที่มีอยู่ที่ร้านนะคะ ว่าตอนนี้มีรุ่นไหนบ้างนะคะเผื่อพี่ๆนะคะสนใจนะคะอยากเข้ามาดู แต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ไปค่ะไปชมคลิปกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเริ่มที่คันแรกนะคะคันนี้คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ยังอยู่นะคะ เป็นรถปี หกสอง นะคะ ราคา สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ คันนี้เดี๋ยวจะรีวิวรถแบบคันๆให้ดูนะคะ รีวิวการทำงานให้ดูนะคะคันนี้ฝากพี่ๆรอติดตามด้วยนะคะ เผื่อสนใจค่ะ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะเบาะใหม่ค่ะคันนี้ คันนี้น่าจะชั่วโมงอยู่ที่หนึ่งพัน หนึ่งพัน ชั่วโมง หนึ่งพัน ชั่วโมงนะคะคันนี้คันนี้จะใส่เป็นผานกระทู้ให้นะคะ เป็นผาน ห้า ใบยี่สิบสี่ค่ะ เป็นผานกระทู้ ผานกระทู้นะคะ ข้อดีของเขาก็คือสามารถถอดเข้าถอดออกได้นะคะ เราอยากได้สี่แล้วก็ถอดออก เราอยากได้สามแล้วก็ถอดออกค่ะ อยากได้ห้าแล้วก็ใส่เข้าเหมือนเดิมนะคะ ด้านหลังค่ะคันนี้ พี ที โอ ใช้งานได้ปกตินะคะสวยๆค่ะ คูโบต้า แอล ห้าสิบ นะคะ เครื่องสี่สูบ เดี๋ยวไปดูคันต่อไปค่ะ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ ที่ร้านของเราจะมีสองคันนะคะ ตอนนี้ เอส พี คันนี้เป็นรถปี หกห้า ค่ะ เป็นรถปี หกห้า ทั้งสองคันนะคะ แต่ว่าคันนี้สีคันหน้าเป็นสีเดิมนะคะ ส่วนคันนั้นทางร้านทำสีคันหน้าให้ใหม่ค่ะราคาของคันนี้นะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ สีเดิมค่ะ เบาะเดิมนะคะของคูโบต้า เดี๋ยวไปดูชั่วโมงการทำงานของคันนี้นะคะ ชั่วโมงอยู่ที่ เจ็ดร้อย ชั่วโมงนะคะ เป็นรถปี หกห้า ผานเป็นผานของตราช้างนะคะ เป็นผานพวนค่ะ ผาน หกใบยี่สิบสอง ใบผานสวยๆค่ะไหลเยอะ คันต่อไปนะคะ คูโบต้า แอล สี่สิบ เอส พี นะคะ คันนี้ราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เป็นรถปีหกห้าเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ทำสีคานหน้า ให้ใหม่นะคะ แต่ว่าทางร้านเรานะคะ เอาไปรีวิวก็ สีออกนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร คันนี้เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่ค่ะ แต่ว่ายางหลังเป็นยางเดิม คันนี้มีท่อมาให้นะคะ เบาะหุ้มให้ใหม่นะคะ ชั่วโมงคันนี้นะคะ แปดร้อย ชั่วโมงค่ะ คูโบต้าของเรานะคะ สามคัน แอล ห้าสิบ แอล สี่สิบ และ เอส พี นะคะ เดี๋ยวเราไปอยู่ยันม่ากันนะคะ ยันม่าตอนนี้ ยันม่า วาย เอ็ม นะคะ ก็จะมี วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ ค่ะ คันนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้ทางร้านใส่ผานด้านหน้าให้ใหม่นะคะ พอดีว่ามีมาแต่ตัวรถค่ะไม่มีผานด้านหน้า แล้วก็ใส่ผานหลังให้ใหม่ค่ะ สภาพเดิมๆนะคะ ผานหลังนะคะ เป็นผานพวนค่ะ ผานห้านะคะ ใบยี่สิบสอง คันต่อไปค่ะ คันนี้ก็เป็น ยันม่า วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะคะ แต่ว่าคันนี้เป็นรุ่นไดฟิลนะคะ รุ่นไดฟิลก็จะมี พิเศษขึ้นมาหน่อยนะคะ เพราะว่าจะมี ดริฟด้านหลังนะคะ ตรงหาง คันนี้ก็ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เป็นรุ่นปีหกห้าค่ะ คันนี้ใส่ผานด้านหน้าให้ใหม่เช่นเดียวกันนะคะ ยางเดิมนะคะ สวยๆ เบาะนะคะ ทางร้านเราเอาไปหุ้มให้ใหม่นะคะ ผานด้านหลังนะคะ เป็นผานหกค่ะ เป็นผานโค้งใหญ่นะคะ พี ที ส่วนสองคันนี้นะคะ เป็นยันม่า วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะคะ ราคา คันนี้ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ผานด้านหน้าใหม่นะคะ แล้วก็เป็นผาน สยามสโตล่านะคะ เป็นของมือสองนะคะ เป็นผาน อ่า ผาน ห้าค่ะใบยี่สิบสอง <laughs> ก็จำไม่ได้เท่าไหร่ ส่วนอีกคันนะคะก็ ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าคันนี้นะคะใส่ผานด้านหน้าแล้วก็ผานหลังเดิมนะคะที่ติดมากับตัวรถค่ะ สภาพสวยๆ ยางหลังยังเหลือเยอะนะคะ คันนี้หุ้มเบาะให้ใหม่แค่ตรงล่างนะคะ แต่ว่าตรงนี้จะเป็น เบาะเดิมนะคะ นี่นะคะ เป็นผาน หกนะคะ ใบยี่สิบสี่ พี ที โอ ใช้งานได้ปกตินะคะ ค่ะ รถที่ร้านเราก็จะประมาณนี้นะคะ เอ็ม ยู สี่เก้า ก็ยังมีอยู่นะคะกำลังเก็บงานเก็บสีให้ใหม่นะคะ ถ้าสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูรถได้ที่ร้าน พี ซี Tractor ของเรานะคะ อำเภอเบญจรักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ หรือท่านใดนะคะที่ไม่สะดวกมาก็สามารถโทรมาเบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ ศูนย์สี่สาม ห้าสี่สามหก ค่ะ หรือว่าเบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม ค่ะ สองเบอร์นี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ